อ่าปังปังพูดนะ หน้าหนึ่งดิ หน้าหนึ่ง
อ่า
หน้าหนึ่งอยู่ไหน หน้าหนึ่ง อ่า นี่หน้าหนึ่ง อ่ะ ปังปัง ไม่ใช่ป๋องแปงเป็นปังปัง ปังปังดูนะ ปังปังพูดตามแม่นะ ปังปังแปรงฟัน
ในป่าในป่าใช่ไหม
ใช่ อ่ะ
ลาลาบา ลงเป็นอ้าปาก
ปังปังแปรงฟัน
แม่แปรงฟัน
พูด ทุกวันสองเวลา
ฟันสองเวลา
ตื่นเช้าล้างหน้า
จะ เช้าล้างหน้า
และก่อนเข้านอน
ให้นอนห้านอน
แปรงฟันยังเนี่ย แปรงถูกวิธี
นะ วันหกให้สี่
ตามที่แม่สอน
เจ็ด เที่สาม
ขนแปรงอ่อนๆ พูดสิ ขนแปรงเนี่ย พูดสิ ขนแปรงอ่อนๆสิ พูดสิ อ้าว ปังไม่ ปังไม่ร้องไม่ท่องกับแม่แล้วเหรอ นี่ เอาเท้าไปถูจากหนังสือไม่ได้บาปกรรม หนังสือต้องยกมือไหว้รู้ไหม ต้องทูจ้าหนังสือด้วยนะ ต้องไหว้หนังสือด้วยนะ นอนตักแม่ไหมเนี่ย เก่งจัง อ่ะ เปิดดูสิ เอาบอกแป่งรักแม่ดีกว่า
อาบังแปง อาปังเลยกา
นี่ ว้าว กอดแม่เลย เคยอยู่ในท้อง พูดสิ
ให้อยู่ในห้อง
ของแม่
ห้องแม่
ก่อนคลอด
พ่อ
ออกมาแม่กอด
ออกมาแม่ก่อน
ปลอดภัยแม่อุ้ม
อย่าทายแม่อุ้ม
เก่งมาก อืม
แบงแบงฟัน
ดูสิ ยามเมื่อปังหิว พูดสิ ยามเมื่อปังหิว พูดสิ
กินนมแม่
<laughs> ปากจิ๋วงับบุ๋ม งับปุ๋ม พูดสิ
ระบุแม่
อ้อมอกแม่นุ่ม
นะ อก แม่นุ่ม
ชุ่มนมปังอิ่ม
เจ้านม ปังอิม
<laughs> ร้องเพลงกล่อมปัง
แข็งจับพัง
พันผูกปังยิ้ม อุ๊ย
ว่าเหมือนปังปังเลย
ใช่ พันผูกปังยิ้มก่อนเร็ว มา
ผมข้างในได้ไหม
ได้ ได้สิ อ่ะ อ่ะ พูดตามแม่ยัง พันผูกปังยิ้ม หอมแก้มเนื้อนิ่ม
อันนี้
หลับพิมพ์อิ่มนอน
มอน
พูดสิ หลับพิมพ์อิ่มนอน
นอน
พูดสิ
นอน
ใช่ เปลี่ยนแพมเพิร์สให้
ให้ เป็นเล่นรถ ให้
ปังไม่หนาวร้อน
หอม
พูดสิ
หอม
รักปังอาทร
บางเลน
<laughs> เย็นเหรอ
เดีย
<laughs> อุ้ย กระเด็นแล้ว
เฮียจะได้
รักปังอาทรก่อนเร็ว เจ็บ เดี๋ยวไม่อ่านให้ฟังแล้ว ไม่อ่านแล้ว
Good night.
อ่านอ่านได้ได้
อ่านก็พูดตามแม่สิ รักปังอาทร เร็วพ่อจะมาแล้วเร็ว รักปังอาทรยัง
ฟังอ่ะแม่
แม่สอนใส่ใจ
แม่แม่แม่ให้นานแม่ ใครมา
เฮ้ย เราล็อกประตูไว้ พ่อ เราล็อก